สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ shitsuren-tarot นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดู pick a card กันในหัวข้อที่ว่านะครับ สัตว์เลี้ยงของคุณนะครับจะนำโชคอะไรมาให้คุณนะครับผมก็มาดูเป็น pick a card น่ารักน่ารักแบบขำๆไม่ได้ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเนี่ยที่คุณเลี้ยงไว้ไม่ว่าจะเป็น หมาแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆที่คุณเลี้ยงไว้เนี่ยนะครับเขาจะนำโชคอะไรมาให้คุณนะครับผมก็มาดูกันได้เลยครับเลือกไพ่สี่กองเหมือนเดิมครับ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับผมนึกถึง สัตว์เลี้ยงของคุณเอาไว้นะครับแล้วก็เลือกไพ่ขึ้นมา1กองนะครับเมื่อเลือกได้แล้วสามารถกดข้ามไปดูที่ Time Stamp ได้เลยครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับที่คุณนึกถึงเนี่ยนะครับจะให้โชคในด้านใดกับคุณนะครับผม เรามาเริ่มกันดูจากไพ่นะครับถ้าดูจากไพ่เนี่ยจะเห็นว่ามีไพ่7เหรียญ มีไพ่5ถ้วยนะครับมันเป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องค่อนข้างต่อเนื่องมันเป็นเหมือนกับว่า ตัวสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยเขาจะให้ โชคนะครับในจังหวะที่คุณกำลังมีความวิตกกังวลมีความลังเลมีความเครียดนะครับถ้าดูจากตัวไพ่ตัว7เหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของไพ่ที่มีการ คิดหนักประเมินนะครับว่า ผลงานผลเงินอะไรต่างๆที่ได้ทำมาเนี่ยมันคุ้มค่าไหมหมายความว่าก็คือเหมือนกับคิดเรื่องเงินนั่นแหละมันเป็นช่วงที่คุณกำลังคิดเรื่องเงินว่ามันพอใช้ไหมมันรายได้มันพอหรือเปล่าแล้วก็มี5ถ้วยที่เหมือนกับว่าอาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจเห็นจะมีทั้งเหรียญและถ้วยออกมาเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยนะครับจะเป็นคนจะเป็น สิ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ให้โชคลาภในเรื่องของทั้งเรื่องการเงินและก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับจะเป็นทั้งสองอันเลยเพราะอะไรเพราะว่าพอประเมินเสร็จแล้วมันมีทั้ง1เหรียญโผล่มาเห็นไหมครับพอเหมือนประเมิน7เหรียญปุ๊บเหมือนเราพอเราเครียดอยู่เราได้1เหรียญเข้ามาหมายความว่าเขาอะ มาให้โชคลาภในเรื่องการเงินของคุณเหมือนกับว่าให้แบบ ให้คุณจุดประกายไอเดียในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในการเริ่มต้นในการหาเงินใหม่ๆนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นมันเหมือนแบบน้องแบบเนี่ยครับยื่นมือออกมาพร้อมเหรียญเห็นไหมครับพอยื่นมือออกมาพร้อมเหรียญเสร็จก็คือหมายว่าเหรียญเนี่ยมันจะสร้างอนาคตให้คุณไปสู่เส้นทางที่มันมั่นคงไม่ขึ้นได้นะครับแล้วก็ทำให้คุณตัดสินใจอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับมี2ถ้วยที่ทำให้คุณแบบเยียวยาปัญหาที่เกิดจาก5ถ้วยได้ไม่ว่าจะเหมือนอยู่ในสภาวะ รู้สึกเสียใจในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของคนรักในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆทำให้คุณเหมือนแบบว่าฟื้นฟูและคิดได้และดึงดูด energy ใหม่ๆเข้ามาเป็น2ถ้วย <coughs> นะครับก็คือหมายว่า จะทำให้คุณได้มีความสุขได้มีความรู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็มีดึงดูดให้คนอื่นเข้ามาด้วยแล้วก็เป็น judgment ใบสุดท้ายหมายความว่า เป็นคนที่ป่าวประกาศให้คุณได้รู้ว่า จริงๆแล้วชีวิตเนี่ยคุณยังสามารถดึงดูดสิ่งดีๆได้อีก นะครับยังรักตัวเองได้อีกยังสามารถดึงดูดสิ่งตัวเองได้อีกจริงๆมันก็จะเป็นลักษณะว่า <coughs> ตัวน้องเนี่ยสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ย จะมาในลักษณะของการเยียวยาซะมากกว่า นะครับพอเยียวยาเสร็จแล้วอ่ะก็คือทำให้คุณรู้สึกดีและสามารถเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้นั่นเองอันนี้ก็คือพูดในหลักการว่า น้องอาจจะทำให้คุณคิดได้แบบตัวราชาดาบเห็นไหมครับอาจจะเหมือนแบบเราเสียใจกับคนรักในความสัมพันธ์มาหรือว่าเรา รู้สึกเครียดเรื่องเงินมาเราก็ มาเล่นกับน้องหรือว่าอยู่กับน้องเนี่ยก็จะทำให้ <coughs> เขาเรียกว่าเราคิดได้เรามีตัดสินใจอะไรได้ด้วยเหตุผลแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นทำให้ทุกอย่างมันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามันเป็นแบบ energy ที่แบบ เหมือนมีการน้องแบบเหมือนน้องเป่านกหวีดอะให้คุณได้สติอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับเหมือนเป่าแตรเนี่ยนะครับให้คุณได้สติแล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นผลพลอยได้ว่าพอน้องช่วยเยียวยาช่วยให้คุณคิดได้ในการรักตัวเองอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะดึงดูดทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักที่ดีเข้ามานั่นเองเพราะว่ามีทั้งหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่สร้างความมั่นคงได้เรื่องการเงินก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นไพ่เหรียญแล้วก็มี2ถ้วยที่เป็น ได้รักตัวเองได้อยู่กับน้องมีความสุขก็จะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาคนที่เข้ากันได้เข้ามาในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรักก็ตามนะครับเพราะนั้นเนี่ย น้องก็จะแบบว่า เป็นสายฮิวเป็นสายเยียวยาให้เรามีสายเตือนสติให้เรานะครับอยู่กับน้องอาจจะทำให้เราคิดได้เล่นกับน้องอาจจะทำให้เราคิดได้ รักน้องการที่อยู่และรักน้องเนี่ยก็จะทำให้เราคิดได้แล้วก็สุดท้ายก็จะดึงดูดทั้งเรื่องการงานไม่ใช่การเงินแล้วก็ความสัมพันธ์เข้ามานั่นเองนะครับกองนี้ค่อนข้างดีครับก็เหมือนกับแบบช่วยเยียวยาแหละจากปัญหาที่เคยเกิดขึ้นทุกอย่างก็จะปัดเป่าไปแล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนั่นก็คือ โชคที่ได้จากน้องสัตว์เลี้ยงของคุณสำหรับกองที่1ครับ สวัสดีครับส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่2นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับจะ ให้โชคกับคุณเนี่ยในเรื่องไหนสัตว์เลี้ยงที่คุณนึกถึงนะครับสำหรับกองที่2เดี๋ยวเรามาดูด้วยไพ่ยิปซีนะครับกันดีกว่าครับ ตรงนี้นะครับเปิดมาด้วยไพ่10ไม้เท้ามันก็เป็นเรื่องของค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของกิจกรรมภาระหรือว่าการงานอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับเพราะนั้นเนี่ยเหมือนน้องเนี่ย จะช่วยปลดปล่อยคุณช่วย เหลือคุณโชคลาภคุณในเรื่องการงานเพราะอะไรเพราะมันมีงานหนักใช่ไหมครับแล้วก็มีตัว8ไม้เท้าหมายความว่ามันมีอะไรที่มันเร่งด่วนเข้ามาก็จริงแต่ว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยตั้งรับได้นะครับมีตัว ราชินีดาบแล้วก็มี8ดาบ แล้วก็มี Hangman แน่นอนว่ามันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะไม่ได้ให้โชค โดยตรงในเรื่องการงานแต่เรียกได้ว่าจะทำให้คุณอ่ะมีภาระมากขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับมันเหมือนกับทำให้คุณเติบโตขึ้นการที่สัตว์เลี้ยงของคุณตัวเนี้ยเข้ามาเนี่ยทำให้คุณได้เติบโตขึ้นได้มีความรับผิดชอบมากขึ้นได้มีการเพิ่ม อาจจะไม่ได้แบบว่าความรับผิดชอบในการแบบว่าต้องมา เลี้ยงดูน้องนะแต่ว่าหมายถึงว่าอาจจะแบบอยู่ดีก็แบบพอเลี้ยงน้องปุ๊บแล้วก็แบบมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายอย่างแบบ10ไม้แล้วก็8ไม้ที่เข้ามาอย่างกระทันหันบางทีเราไม่ทันตั้งตัวแล้วก็บางทีก็ทำให้คุณเครียดด้วยเพราะว่ามันก็จะมีราชินีดาบกับ8ดาบเห็นไหมครับแต่ว่าความเครียดเนี่ยมันเป็นความเครียดที่ทำให้คุณเนี่ยเติบโตแล้วก็พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวราชินีดาบเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเราคิดได้เราไม่ได้ใช้อารมณ์นำแน่นอนมีอารมณ์อยู่แบบตัวราชินีแต่ว่า มันเป็นไพ่แห่งการ คิดเขาเรียกว่ามีเหตุผลมีอะไรต่างๆเข้ามาเสริมด้วยแล้วก็ตัว8ดาบที่อาจจะทำให้เราแบบมีความเครียดอยู่บ้างตัดสินใจอะไรได้ลำบากอยู่บ้างแต่ว่า พออยู่กับน้องไปสักพักน้องจะช่วยให้เราแบบเป็น Hangman Hangman เนี่ยไม่ได้แย่นะ Hangman ก็คือเหมือนต่อให้นิ่งก็จริงแต่ว่า ได้เห็นมุมมองต่างๆที่มันเปลี่ยนไปที่มันไม่ได้เป็นมุมมองด้านเดียวจะเห็นว่าคนกลับหัวก็สามารถมองเห็นภาพของโลกที่มันกลับหัวได้ก็จะเริ่มมองเห็นว่าชีวิตเป็นยังไงการงานจริงๆแล้วถ้ามองอีกด้านนึงเป็นยังไงมองหาข้อดีของมันได้มองหาจุดดีของมันได้แล้วก็ทำให้เราเริ่มมองเห็นอนาคตที่ไกลมากยิ่งขึ้นแบบสองไม้เท้าเรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่แบบ เหมือนจะงานหนักเหมือนจะเครียดก็จริงแต่ว่าทำให้เราได้เติบโตแล้วก็ สามารถไปสู่เขาเรียกว่ามีความก้าวหน้าไปสู่อนาคตได้ ในไพ่สุดท้ายที่เป็นไพ่สองไม้ที่แบบมองเห็น โลกที่กว้างขึ้นโอกาสที่ดีขึ้นนะครับเป็นสองไม้เท้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเข้ามาเนี่ย ก็ทำให้คุณน่ะ ได้มีโชคในเรื่องการงาน แล้วก็ได้มีการเติบโตในตัวเองมากยิ่งขึ้น นะครับการงานจะมากขึ้นการงานอาจจะโปรเจกต์อาจจะเยอะขึ้นหรือว่าการเรียนก็ได้นะครับอาจจะแบบกิจกรรมต่างๆจะเยอะขึ้น แต่ว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าได้ ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองแล้วก็ ได้เรียนรู้ได้เติบโตแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย ไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับได้ออกจาก safe zone ได้ออกจากจุดเดิมๆได้มีความก้าวหน้าในด้านการงานได้มีความก้าวหน้าในด้านการเรียนในสิ่งต่างๆที่คุณตั้งใจไว้นะครับมี passion มีอะไรในชีวิตที่มันมากขึ้น นะครับผมจากเดิมๆอาจจะแบบเหนื่อยๆอาจจะแบบอยู่กับตำแหน่งเดิมๆอยู่ในที่เดิมๆคุณจะเริ่มมองเห็นโลกภายนอกที่กว้างขึ้นแล้วก็เลือกที่จะเดินออกไปจากรั้วเมืองนี้นะครับถ้าดูจากไพ่สองไม้เท้าเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ย ก็สรุปได้เลยสำหรับกองที่2ง่ายๆเพราะว่ามันจะเป็นแบบทั้งเป็นเน้นเรื่องการงานก็คือน้องจะให้โชคในเรื่องการงานแน่นอนว่าเหนื่อยแต่ว่าสำเร็จแน่นอนแล้วก็ทำให้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นเขาเรียกว่า มีความคิดที่ กว้างไกลกว่าเดิมนะครับผมก็ ขอจบคำทำนายของกองที่2เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่3นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องสัตว์เลี้ยงที่คุณนึกถึงเนี่ยนะครับเขาจะให้โชค ในเรื่องอะไรกับคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันกับไพ่ยิปซีนะครับ ตัวนี้นะครับไพ่เนี่ยจริงๆแบบโอ้โหมันค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่ออกมาเป็น energy ที่ดีมากๆสำหรับกองนี้เพราะเลี้ยงน้องเนี่ยโชคลาภโชคอะไรต่างๆเข้ามาแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าดูจากด้านบนจะเห็นว่ามีทั้ง1ถ้วย1ไม้แล้วก็เด็กดาบมันเป็นเหมือนการที่เราเลี้ยงน้องไว้เนี่ยมันจะดึงดูดแต่ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี energy ใหม่ๆ energy การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับผม ถ้าเน้นเนี่ยเราก็จะดูกันเริ่มกันที่แบบว่าเรื่องความสัมพันธ์เรื่องของสังคมเพราะว่าจะมี3ถ้วยเห็นไหมครับ3ถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของการ มีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดีมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีนะครับก็เลยมองมันก็เลยแบบตีความได้หลากหลายมากเพราะว่า1ถ้วยก็คือแบบเหมือนความรู้สึกใหม่ๆอาจจะเป็นเพื่อนใหม่หรือว่าความรักใหม่ๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน1ไม้ก็เช่นเดียวกันเหมือนเรามี passion ใหม่ๆนะครับถ้าให้แปลจริงอ่ะมันแปลได้ทุกทางเลยว่าอาจจะเป็นงานใหม่ที่เรารู้สึกดีก็ได้หรือว่าสังคมใหม่ๆที่เรารู้สึกดีก็ได้หรือว่าจะเป็นเรื่องความรักใหม่ๆที่จะเข้ามาดึงดูดเข้ามาให้เรารู้สึกดีก็ได้แน่นอนว่ามันมีเด็กดาบเด็กดาบมันเป็นเหมือนการเริ่มต้นการเหมือนรอคอย บางอย่างอยู่เพื่อที่จะพูดคุยเพื่อจะติดต่อสื่อสารกัน มันเป็นสิ่งที่คุณเหมือนรอมานานแล้วอะแล้วมันก็จะได้จากแบบเหมือนอะไรที่คุณรออะไรที่คุณแบบคาดหวังไว้คิดเอาไว้ว่าอยากทำอยากได้อยากมี ตัวน้องเนี่ยจะดึงดูด energy นั้นเข้ามาช่วยเราเป็นโชคลาภให้เราเป็นแบบ1ถ้วย1ไม้นะครับเป็นแบบออกมาดีเลยนะฮะแล้วก็มี3ถ้วยเห็นไหมครับแล้วจริงๆเนี่ยด้วย energy the sun เนี่ย มันชัดเจนมากสำหรับกองนี้ว่าenergy the sun เนี่ยสามารถที่จะทำให้เรามีความสดใส มีความสุข มีสังคมที่ดีมีความสุขที่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยกองเนี่ยต้องบอกว่าโชคคือมีความสุขเอาง่ายๆคือโชคที่ได้จากน้องคือทำให้ชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็มี passion มากยิ่งขึ้นตัวราชาไม้ก็เป็นแบบเหมือนถือไม้ไม้คือแบบ passion มีธาตุไฟมีความปรารถนามีตั้งเป้าหมายในชีวิตได้อย่างดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนแบบ มันเรียกได้ว่าตัวน้องเนี่ยจะดึงดูดโชคในด้านความสุขให้คุณคุณอยากได้อะไรสิ่งที่คุณคาดไว้สิ่งที่คุณรอคอยอยู่สิ่งที่คุณคิดไว้อยู่คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งนั้นแล้วเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างจะถูกใจคุณมีความสุขกับตัวคุณ นะครับผมไม่ว่าจะไปอยู่สังคมไหนก็จะมีความสุขด้วยเพราะมี3ถ้วย คุณจะตั้งเป้าแล้วมันจะทำให้คุณตั้งเป้าในชีวิตได้ดีมีความสุขมีความสดใสชัดเจนมากยิ่งขึ้นกองนี้ก็เลยแบบเน้นว่าน้องจะทำให้คุณมีความสุขไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรก็ตามนะครับแต่ก็จะเน้นเนี่ยครับมันเริ่มความรู้สึกใหม่ๆอะไรที่เป็นความรู้สึกใหม่ๆใครที่รอความรักใหม่ๆความรักดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่แบบ เขาเรียกว่ารองานก็ได้เพราะว่าหนึ่งไม้ก็เป็นเรื่องงานก็ได้นะครับเรื่องเงินเรื่องอะไรได้หมดเลยสำหรับกองที่3เรียกว่าน้องนำโชคนำความสุขมาให้คุณจริงๆนะครับผมแล้วก็ตัว The Sun จริงๆ The Sun เนี่ยมันอาจจะเป็น energy ของการ เป็นลูกหรือบริวารสำหรับคนที่คาดหวังว่าจะแบบเลี้ยงน้องไว้ด้วยแล้วก็อยากจะมีลูกอะไรเงี้ยน้องก็ให้ energy นั้นได้ว่าคุณก็จะได้แบบ มีลูกการคนที่อยากมีแบบตั้งครรภ์อะไรนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผมก็ energy ดีมากสำหรับกองที่3ไม่รู้จะพูดอะไรเลยก็คือแบบว่าเรียกได้ว่าน้องให้ความสุขแก่คุณแน่นอนนะครับสำหรับกองที่3ก็ขอจบคำทำนายจากกองที่3เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสมมติเลือกไพ่กองที่4นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับที่คุณนึกถึงเนี่ยจะให้โชคในด้านอะไรกับคุณ นะครับผมเรามาดูกับไพ่ยิปซีกันเลยครับตัวไพ่นะครับมีไพ่เปิดมาเป็น10เหรียญ10เหรียญหมายถึงครอบครัวความมั่นคงความอบอุ่นนะครับมันเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะมีความคาดหวังในเรื่องของความมั่นคงนะครับ energy กองเนี่ยมันก็เลยเหมือนแบบ เป็นการเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าดูเนี่ยจะเห็นมีว่าไพ่สามไม้เท้าอะไรที่คุณรออยู่ นะครับอะไรที่คุณแบบกำลังคาดหวังว่าจะได้มันเช่นคุณอาจจะกำลังแบบตั้งใจจะซื้อบ้านตั้งใจจะสร้างความมั่นคงในชีวิตซื้อบ้านซื้อรถสร้างครอบครัวให้อบอุ่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าคุณรอนานเหลือเกินแล้วก็ตัวราชินีไม้ก็เหมือนแบบก็เป็นคนที่แบบมีเป้าหมายแหละแต่ก็คือยังนั่งรอยังนั่งมองอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ energy กองเนี้ยด้านบนเนี่ยมันเหมือนกับแบบอาจจะมีความรู้สึกได้เหมือนกันว่าเรื่องของการไกลบ้านได้เหมือนกันสำหรับกองนี้นะครับอย่างเนี้ยก็คือเหมือนแบบการที่น้องมาอยู่ด้วยน้องอาจจะเป็นแบบน้องแมวเงี้ยนะครับก็อาจจะแบบทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่า มีความครอบครัวอบอุ่นแล้วก็ มีความชัดเจนมากขึ้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าตอนนี้คุณกำลังรอที่จะสร้างความมั่นคงรอที่จะกลับบ้านรอที่จะให้ครอบครัวมันอบอุ่น นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณรออยู่เนี่ย มันอาจจะผมต้องเรียกว่าไงเดียมันอาจจะยังไม่ได้ ถูกทางถูกที่ถูกทางยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่เป็นไปตามอย่างที่ควรเท่าไหร่เช่นผมยกตัวอย่างว่าคุณอาจจะแบบ เอายกตัวอย่างบางเคสเนาะเช่นคุณอาจจะยกตัวอย่างว่า คุณอาจจะ กำลังเหมือนกับกำลังจะกู้เงินซื้อบ้านอย่างเงี้ยเพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกำลังจะกู้เงินซื้อบ้านอยู่แต่ว่าไม่ได้คำตอบสักทีไม่ได้สักทีนะครับการที่มีน้องเข้ามาน้องจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้คุณเพราะอะไรเพราะมีไพ่ The Lovers เห็นไหมครับ The Lovers เป็นไพ่แห่งการโอกาสและทางเลือกที่เข้ามานะครับใครเลี้ยงงูเนี่ยยิ่งให้โอกาสเลยนะครับเพราะว่างูเนี่ยเป็นแบบสัญลักษณ์ที่อยู่ในไพ่ The Lovers อยู่แล้วนะครับ ก็ให้โอกาสเข้ามาปุ๊บแล้วก็เป็นโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณจากที่เครียดกังวลว่าจะไปต่อได้ไหมจะทำสร้างความมั่นคงได้ไหมจะอย่างที่ยกตัวอย่างคือจะกู้ผ่านไหมเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณสบายใจขึ้นแบบ4ดาบนะครับพูดง่ายคือปลดปล่อยคุณจากสิ่งที่คุณคาดหวังว่าอยากจะสร้างนั่นเองนะครับ energy กองนี้จริงๆมันเหมือนแบบ คุณเหมือนอยากจะสร้างความมั่นคงและน้องเนี่ยจะเข้ามาช่วยเพิ่มทางเลือกให้คุณเพิ่มโชคลาภในเรื่องทางเลือกให้คุณได้มีโอกาส ไปสู่ความสำเร็จในด้านความมั่นคงที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโชคลาภของน้องในกองที่4เนี่ยก็จะเน้นไปเรื่องของเรื่องความมั่นคงหรือเป้าหมายในชีวิตที่เรามองไว้แบบว่าเป็นเรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆมากมายนะครับกองนี้เนี่ยยังมีลักษณะ energy ของคนไกลบ้านได้ด้วยเหมือนแบบสามไม้เท้าเห็นไหมครับมันอาจจะอยู่ไกลบ้านทำงานไกลบ้านแบบอยากกลับบ้านตัวน้องเนี่ยที่คุณเลี้ยงไว้ก็จะแบบดึงดูดให้คุณมีโอกาสที่จะได้กลับบ้านจะได้แบบยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะมาทำงานแล้วโดนส่งไปต่างจังหวัดเนี่ยแล้วไม่ได้กลับสักทีตัวน้องจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้เลือกว่า คุณจะสามารถย้ายมาทำงานกับที่แถวบ้านตัวเองครอบครัวตัวเองได้เหมือนกัน energy กองนี้ก็จะเหมือนดึงดูดให้เข้าไปสู่ครอบครัวน้องจะดึงดูดให้คุณมีความอบอุ่นกับครอบครัวบ้านมีความมั่นคงมีความ อบอุ่นในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นอะไรที่คุณเครียดอยู่อะไรที่คุณรอคอยอยู่เนี่ยก็จะทำให้คุณคลายเครียดคลายความกังวลได้แบบสี่ดาบนะครับ ประมาณนั้นตัว energy กองนี้ก็เลยเน้นไปที่ความมั่นคงครอบครัวอบอุ่น นะครับน้องจะดึงดูดให้คุณได้ไปถึงทางนั้นได้เร็วขึ้นโดยการส่งทางเลือกมาให้คุณโชคลาภในด้านทางเลือกต่างๆเข้ามาให้คุณนั่นเอง นะครับผมก็จะเน้นไปเรื่องความมั่นคงเนาะสำหรับกองที่4นะครับก็ขอจบคำทำนายจากกองที่4เพียงเท่านี้ครับ